ถึงทำคลิปก่อนนะฮะ
แกทำคลิปแกก็ปังแล้วค่ะ
ครับผมฝากด้วยเด้อฝากช่องครูใหญ่ยาวด้วยเด้
ดีใจดีใจ
ครับผม
อ
ฝากด้วยนะ
นะป้าคำพงฝากเป็นกำลังใจให้ลุงพลป้าแตนด้วยจ้าเสือพาไปนะขอบคุณคร
เนี่ย จริงจังจริงใจัไม่ใช่ไก่กาเด้อสำหรับช่องครูใหญ่ยาวเด้อฝาก FC ด้วยที่มาแล้วมาตั้งแต่เมื่อวานครับ
บ นะคุณหมวยขอบคุณครับผมนะคุณละเอียดนะฮะขอบคุณครับ
อ่า
ผม
คุณขมายสวัสดีครับผมสวัสดีครับคุณอปโป A54 ขอบคุณ
เมื่อคืนนอนไหนนอนริมโขงเหรอ
นอนริมโขงนอนริมโขงเพื่อนนอนริม
ครับขอบคุณนะครับ คุณลักนะฮะขอบคุณนะครับผม
ที่ซุกหัวนอนคือข้างถนนที่ไหนก็ได้
ขอให้ได้นอนหลับเนาะ
นะให้ลุงสับขาหลอกไม่ต้อง
ขอไม่ให้เหม็นขี้ควายก็อาจจะก็พอ
ให้สัมภาษณ์อ๋อ น่าจะไม่ได้ให้สัมภาษณ์นะความคิด
มา
โอ้ย
ส่วนตัวนะคิดว่าลุงคงไม่ให้สัมภาษณ์
จากอุบลหรือว่ามาจากศรีสะเกษ
จากศรีสะเกษตั้งแต่เมื่อวาน
เขามาก็มาได้เนาะนะเป็นสิทธิ์นะฮะ
มาจากบ้านเนาะ
มาจากบ้านเลย
แต่ส่วนเราจะพูดหรือว่าจะให้สัมไหม
เอาโอเคสำหรับผมครบคลิปแล้วนะครับ8
ก็อีกเรื่องหนึ่งนะก็เป็นสิทธิ์ของเราอีกนะฮะ
นาทีนะครับวันนี้ก็ดีใจช่วงเช้าๆนะครับมาเจอคุณเสือ
8 แล้วเหรอกำลังได้2 นาทีเอง
นะครับแล้วก็เพื่อนผมยายสมรนะครับเด็กหญิงสมรครับผม
เด็กหญิงสมรมาแล้วค่ะ
เมื่อ 50 ปีที่แล้วนะครับผมเป็นเด็กหญิงสมรเยอะเนาะ
เดี๋ยว โอ้ระวังระวัง
เราไม่น่า
เดี๋ยว
เราโลกเรากลมเนาะเราเจอกันตอนนี้นะคะโลกเรากลมมากๆเลยนะคะเนี่ย
แล้ว ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ ดีใจไหมที่เราเกิดมาโดนแล้วยังไม่ตายเนี่ย
ใช่ค่ะ
<laughs> เนาะ
ตายหมดแล้วนะ
เราไม่ตายง่ายเนาะเพื่อนเนาะ
เรายังไม่อยากได้
เนาะเนาะเนาะเอา
ใช่เขาบอก
มันไม่ถึงเวลา
โอเคของผมนะครับขอบคุณมากที่ติดตามนะครับติดตาม
ให้ อยู่โลกนี้นานๆก่อน
มันยังไม่ถึงเวลา
คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
สวยงาม
มันยังไม่ถึงเวลาของเรา
ใช่
เวลาของคนอื่นมันถึงแล้วแต่ของเวลาของเรามัน
เราต้องนั่งก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ
นั่งนี่ผมนั่งเสือนั่งนั่งนี่หรือนั่งโน่น
ไปกินข้าวจบได้ยัง 8 นาทีหรือยัง
ยังค่ะ
บอก
จะนั่งนี่หรือนั่ง
เดี๋ยวเอามาฝากเดี๋ยวกินเด้อ เอาก๋วยจั๊บมาฝากเด้อ
ตรงนู้นดีกว่าละมั้ง
กินก๋วยจั๊บเลยกินข้าวกินข้าวก็ได้นะมีข้าวเขาข้าวขาย
ตรงนู้นเดี๋ยวไปนั่งนู่นมันจะได้สว่าง
ข้าวไอ้
ตรงนู้นนะคะ
อะไรนะ
ไป
พะแนงเนื้อพวกไอ้พวก
แล้วเรานั่งมอเตอร์ไซค์ตรงนู้น
<coughs> เดี๋ยว
ไม่มีกับข้าว
ข้าวอะไรเดี๋ยวซื้อกับข้าวมาให้คุณเสืออย่าเพิ่งกินเด้อ
นั่งไหนเสือ
เดี๋ยวไม่กินเนื้อ
ตรงนี้ดีกว่า
เนี่ยตรงนี้เนาะ
อุ้ยมันจะแดดไหมเสือเอ้ยเอานี่ไหม
ตรงนี้ เหรอ
ทำไมไม่นั่งตรงนั้นเลยมันไม่แดด
เอาตรงนั้นนั่งตรงกว่าตรงนั้น
ไม่แดด
ไม่เดี๋ยวแดดมันก็จะ
ไม่
เดี๋ยวนะ
เอาปูเลยเดี๋ยวเขาย้ายเอา
ตรงนั้นมันจะดีกว่า ตอนนี้มัน
คือตอนนี้เดือนนี้แดดมันก็หันทิศแล้วนะมันไม่เหมือนเดิมนะ ตอนนี้กำลังหาที่นั่งนะทุกคนเพราะว่าแดดมาแล้วนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวคุณเสืออย่าเพิ่งกินข้าวเด้อเดี๋ยวซื้อมาฝาก
นะขอบคุณทุกท่านนะครับผมนะเข้ามารับชมซื้อพาไปนะครับ
ครับ
เหลืออีกสี่
ขอบคุณที่ช่วยดูโฆษณาให้นะครับ
ครับโอเคโอ้ยคุณนายไป
เหลืออีกสี่นะคะอีกสี่นะคะ
เอาถ่าย
คิวกับท่านไม่สิไปกันไหนอ่ะ
แดดไปทางนี้ใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวไปเอาขา
เออ
ไม่เจอ
กล้องด้วยแล้วก็ไปเอาคิวด้วย
เสือดีๆ
เดี๋ยว
ไป
ไหนแดดมันขึ้นทางนี้มันจะมาทางนี้
คอยสิย่างไปเอาคิวแล้วก็ไปย่างไปเอาลงขากล้อง
ใช่ครับ
เดี๋ยว
หรือว่าเราจะไปตรงนู้นไปเลย
ฮะ
นู่น
โอ้ยมาเนี่ยก็เต็มที่ได้ตรงนั้นอะมานะ
คือบุญนางหนีนี่
อ๋อเหรอ
เออ
ล่มตลอดเดี๋ยวนี่ตรงนี้ล่มตลอดเดี๋ยวนี่
เหรอ
เราจะมานั่งตรงนี้ก็ร่มนี่ผู้เสือนี่ไม่แดดมันมามันจะเหวี่ยงมันอย่างนี้
ลองไปนั่งตรงนี้ไปมันค่อยย้ายไป
อืม
เราจะได้ร่มตรงนี้
นั่นเพราะว่ามันเรียบเอานั่งก่อนนะ
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ สรุปแล้ว <laughs>
สรุปแล้ว
เพราะว่า
สรุปแล้วตรงนี้แหละ
ได้ทานเข้าเนาะได้ทานเข้าเนาะ
ตรงนี้โอเค
โอเคนะฮะทุกคนเรานั่งเสื่อก่อนนะฮะ
โอเคไป ไปนั่ง
พอดีครูใหญ่ยาเอาเสื่อมานะครับ
เสือ
ครับเตรียมพร้อมครับเตรียมพร้อม
โอ้ยนี่
เดี๋ยวพา FC ไปดูรถก่อนมันเปลี่ยนอะไรไปเดี๋ยวลืม
ไปดูสิ
ทุกคนไปดูรถครูใหญ่ยาวก่อนนะฮะมีอะไรเปลี่ยนนะครับ
ไป
ไป
อย่าว่าไปเสียใจ
เพราะว่าเมื่อก่อนไม่ใช่แบบนี้ไง
รถคุยยาวมีลูกมาด้วยครับวันนี้
มีลูกมาด้วย
มีลูกมันออกลูก ลูก
ด้วยนะคะนี่นะคะ
มีใครจะซื้อมันไหมเนี่ย
มีถังแก๊สด้วยนะคะ
เมื่อ
ครับ
นี่
ก่อนไม่มีข้างหลังนี้เนาะ
ลูกของมันก็มีนะครับมีเตาแก๊สเตรียมพร้อมมีถังน้ำแข็ง มีถังดับเพลิงทางโน้นเนาะ
มีทุกอย่าง
มีทุกอย่างครับนี่น้ำดื่มมีเลยนะครับและอยู่ในนี้นะครับไปได้เป็นปี
น้ำดื่มโอ้ เอาละฮะ
ข้าวมีหม้อแหกแต่กระโปงมีอยู่นี่หมดหมดเราก็ซื้อใส่ไปเรื่อยๆนะครับอันนี้เป็นการบรรทุกที่เราจะดำรงชีพ ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆได้นะครับบ้านก็อยู่บนหลังรถ เนาะสบายสบายเลยกางเต็นท์นอนได้สบายไปได้ตลอด
อืม ก็ คือบนหลังคารถเนี่ยจะเป็นเต็นท์นอน
เต็นท์นอนครับเต็นท์นอนครับผม
อ๋อ
ใหญ่ยาวนะคะ
เนี่ยรถคันนี้มันลุยได้เลยลุยได้เลย
ครับ
จะบนเขาลงห้วย
อืม
ลงน้ำอะไรได้หมดครับไปได้หมด
อื
เนาะเพราะว่ารถตัวนี้มัน
ม
four wheel ครับขับเคลื่อนสี่ล้อ คิดอยากจะไปภาคเหนือนะครับอยากจะเอารถคันนี้ไป
ครับ
ไปภาคเหนือ
เนาะก็แพ็คไปแบบนี้แหละที่ผมไปเที่ยวกันแต่ก่อนมีหมาตัวหนึ่งไปด้วย
อืม
ตอนนี้หมาตัวนั้นตายแล้วได้ว่า เนาะผมพาเขาไปเที่ยวไป
ครับ
หลังจากเที่ยวมาแล้วเขาก็มาเสียชีวิตครับเขาแก่มาก
อืม
ถ้าเป็นคนนี่ก็คงจะ70-80 เพราะว่าเขาอายุเขา13
ครับ
14 ปี15 ปีเลย
อืม
เนาะ นี่คือความชอบโดยส่วนตัว
ครับ
ผมชอบแบบนี้
เขาเอิญรถหยัง
รถโตโยต้า
ไม่ใช่
บิสซาดรถขับเคลื่อนสี่ล้อ four wheel
โควิดเออเจ้าบอกถึงยุคสันพอแต่เซียวพอแต่
ใช่ใช่ใช่ four wheel
ใน
บอก
รถ four wheel
เมืองไทยมีกลุ่มของตัวเองแบบนี้ไหมกลุ่มในโซเชียลอย่างเงี้ยมี
เยอะเลย
มีเยอะ
ใช่ไหมฮะ
เยอะเลยทั่วประเทศ ทั่วประเทศเลยครับนี่
อ๋อ
ไปกลุ่มไหนก็ได้
อ๋อ
คือกลุ่มรถพวกนี้เนี่ยมันมีเยอะ
ครับ
เฉพาะสายลุยนะ
อ่าอ่าอ่า
ถ้าพวกสายหวานก็รถหนังขยะ <laughs> ไปได้ไปเฉยๆแต่ตัวนี้บุกลุยได้เลย รถคันนี้เคยไปช่วย
อ๋อ
เขื่อนเซเปียนแตกที่สปป.ลาวไปมาหากท่านอยากจะเข้าไปดูย้อนหลังได้นะครับที่ผมไป
อืม
พารถคันนี้ลุยเข้าไปพร้อมสิ่งของไปมอบ